แวบ ตอนนี้เรามาถึงที่
สวัสดีค่ะพบกับช่อง BOKEH TV นะคะวันนี้นะคะเราก็จะอยู่ Scenical world ค่ะ
อยู่นี่ทั้งวันเลยไหมวันนี้ฝนตกไหมลูก ฝนตกไหมครับฟ้าสวยมากเลยนะครับผมมีหมีคุณแม่ครับเชิญครับ โอ้นั่นแหละแขนเล็กเกินไปเห็นไหมใส่ใส่ใส่ยากต้องกินนมเยอะๆนะครับ เข้าใจหรือเปล่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
เฮ้ยเพิ่งไปพ่อหยุดยิงตั้งนาน อะไรเนี่ยเอ้ย โอ้ โบเก้ขับเองเลยเหรอลูก โบเก้ขับเองอย่า อย่า โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมขับเป็นล่ะ เฮ้ย
แม่ไปแล้วนะ
มาเลยทำไมขับเป็นมาเลยครับมองนี่มองนี่มองนี่ คุณแม่ขับรถทุกอีกแล้วค่ะลูก ไปแล้วปั่นกันแล้วก็แตะมือนะครับผมแตะมือครับผม แตะมือหน่อย เออ ขาวตามมาแล้วขาวไต้จี้มาแล้วจี้มาแล้วจี้มาแล้ว จับแน่นๆจับแน่นๆโอ้ยโอ้ยไวมากจับแน่นๆจับแน่นๆโอ้ยเจ็บโอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงความรู้สึก
แม่บอกว่าแม่บอกว่า แม่ร้องแบบอากเลยอะตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
แม่ยังไม่ได้ แม่ยัง แม่ยังไม่แม่ยังไม่
ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงบ้างความรู้สึกอยากเล่นอีกไหมตกโบเก้เชียร์เร็วเชียร์เร็วเชียร์เร็วมาใกล้ๆเร็ว ไป เชียร์เอาหลังลงแล้ว เอาหลังลงแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้
สงสัยจะอ้วนมากพ่อแบบว่า
ขออนุญาตดูตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ ตายแน่ๆแปดสิบกิโลครับ ว้าว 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 ว้าวช่วยด้วย เออ บอก โบเก้ ขอบคุณครับผมสบายไหมโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย หัวใจจะวายปาดจนสุดยอดเลยลูก จนสุดยอดเลยลูก สุดยอดเลย ไหนดูหน้าตาโบเก้ที่เป็นไงลูก
ถ้าเป็นหนูนะหนูหัวใจวายแน่หนูรู้แล้วหนูรู้แล้วถ้ามีคนแน่
หัวใจวาย
โบเก้เขาดูรีวิวมาก่อน
หิ้วขึ้นไปเองเลยรู้เหรอลูกหนูรู้เหรอคะเดี๋ยวก็พ่อขอถ่าย คลิปข้างล่างรอ โอ้ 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 โอ้ย อะไรเนี่ยเอาแล้วมาตั้งใจว่า อุ้ยตรงนี้เร็วมากตรงนี้เร็วมากเราไปเราไปเราไปโอ้โหอุ้ยเดี๋ยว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 มันเกือบถึงข้างบนเลยลูกอะไรเนี่ย อะไรนะ
มาถึงนี่เลย
เอาทำไมมาถึงนี่อ่ะ อ๋อถ้าถ้ามันไม่ balance แม่ก็จะดีดออกไปนนทำแม่ประมาณสิบเมตร
ผู้ปกครองคาดเอวได้เลยนะครับผม
อ๋อถ้าถ้าผู้ปกครองไม่มีเอวทำไงครับน้อง โชคดีนะครับ ทำไมทำไมเหาะเร็วจังเลยอ่ะ <laughs> ทำไมแม่กับลูกอยู่สูงจัง <laughs> พี่ครับนะครับอันนี้อันนี้คุณแม่ครับนะครับ เพราะว่าคุณแม่ครับนะครับผม ไม่ให้มันหมุนเองลูกหนูอยากเล่นก็เล่นไปค่ะ โอเคโอเคเริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ โอ้พ่ออยู่ท้ายสุดเลยอ่ะโอเคอยู่
จับตรงนี้ก็ได้พี่บอก
ไม่เป็นไรโบเก้เพื่อนอยากหมุน ก็ให้หมุนไปเลยครับ ว้าวเฮ้ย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  โอเคระวังนะลูกระวังอ้วกนะว้ายพ่อกลัว
สิคะเพราะว่าโดนเสาบังค่ะมองไม่เห็นโบเก้ค่ะ โบเก้บ๊ายบายสนุกไหมคะมาโมมาโยกสนุก
สนุกสนานครับ คุณแม่ครับสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับพร้อมกันครับ Scenical world เขาใหญ่โอ้โหไว้เหมือนนางงามเลยสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปกับปาล่าครับผม